สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
น้อยน้อยน้อยสวัสดีจ้าตาก่อน
ผู้ใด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 
น้องเพ ชรสวัสดีจ้าตาก่อน จ้า จ้าก้มหัวด้วย
สวัสดีจ้า
ก้มหัวด้วย จ้า
ไปไหน
คนน่ะตา
อีกผู้หนึงไปไหน
ตา
ตา ตา เรียกตาก่อน ตา
อีกผู้หนึงไปใจ
ไปว่าหน่วยเตย
บอก
ตาจ๋าจ้าไปว่าหน่วยเตยจ๋าเนี่ยจ๋า
ผู้บ่ไปผู้บ่ไปน้ำกัน
นอนหลับ ผู้นี้นอน
มาตื่น
ผู้นี้นอน ผู้นั้นบ่นอนก็เลยได้เอาไปน้ำอืม
ดีผู้นี้เหรอจะซื้อเองได้เลยเนาะ
เออ คือบอ
ตาแหม
คือ
ตา เออน่ะ
มาหาตาในเด้อมาหาตาในเด้อ
จ้า
มาหาตาในเด้อ
เออ เออจ้า เดี๋ยวไปหานะคะ
เสียเงินซะเนาะเอิ้นสัตว์บัดนี้
เออ เอินคือเอินสัตว์แท้จ๋า
จ้า
เห็นตาขับรถดีๆนะ ตัวโอ้ตาป้าป้าตัวนั้น
เป่าก่อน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 
ป้าป้า
เป่าก่อนเป่าก่อนขับรถดีๆก่อน
ป้าป้าอันนี้ใคร อันนี้ใคร เอ้าแม่ตัวนี้ แม่อยู่นี่ อันนี้ใคร อาร์ตเอินก่อน อาร์ตอาร์ต
เอิ้นชัดชัดเด้อ
เอินเอินเอินก่อนอาร์ต
เรียกง่ายบ่
ไงอยู่
เรียกง่ายบ่
ไงอยู่
เรียกง่ายเรียกแต่หน่อยสองคนก็เรียกง่าย
ไงก็ก็เลี้ยงผู้ใหญ่พุ่นละ
เพชรคือพลอย
เพชรน้องเพชรจ้า
เพชร น้องเพชร
อืม
นะ
น้องเพชร
จ้า จ้าก่อนจ้าก่อนได้ยินตาตาเรียกไหมน่ะจ้า
น้องเพชร
เล่นก็ต้องเล่น
เออเฮ้อแน่ หมูกอาดจมูกอาดได้เฮ็ดไปได้อเดี๋ยวนี้
เฮ็ดดังไหม
อืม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 ผู้นี้เล่น
ปล่อยคันมันปล่อยแรงกันสิบ่แรงเลยกด
ผู้นี้เล่นแฮร้อยร้อยร้อยมีแต่กินยาซัง
อืม
เอายาให้กินมาให้ป้อนยาว่างั้น
โว้ยคือกินบักมี่นี่
ไปแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
เอีย